ผมจะแก้ไข น้ำขังกดเป็นจุดของบ่อแก๊สนะครับ นี่ครับ ใช้ระบบไล่น้ำเออ ชิดริมนี้ชิดริมนี้ชิดริมนี้เออแล้วก็เดินไปให้น้ำมันวิ่งมาทางนี้นะอ่าเดินไปหน่อย เดินไปอีกเดินไปอีก โอเคโอเค มาละมาละ ค่อยๆพาน้ำมา ต้องลงไปช่วย เออพาน้ำมาพาน้ำมา โอเค ยืนรอแป๊บนึงยืนรอแป๊บนึง ขยับเข้าไปอีกขยับเข้าไปอีก ไอ้ทาขยับเข้าไปอีก เออให้น้ำมันไหลมานี่ มายัง เออมาละมาละมาละ ค่อยๆขยับมา ค่อยๆขยับมานะ มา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 ทางนั้นเออ เออเออใช่ใช่ใช่ โอเค มามาอยู่ ค่อยๆ เออค่อยๆค่อยๆค่อยๆไอ้ต้าอย่าเพิ่งขยับน้ำไม่มาแล้ว เดินเดินกลับไปหน่อยเดินกลับไปหน่อยขยับมาเร็วไป เออนะทางนู้นพองขึ้นละ เออ นั่นแหละนั่นแหละมามา เออค่อยๆมา ผมจะเอาให้ให้ให้น้ำไปรวมกันด้านหลัง เพราะตรงนั้นมันเป็นแบบแนวนอนอยู่แล้ว เออขึ้นแล้วนะ เฮ้ยเร็วไปละไอ้ทาขยับไปหน่อย
มาแล้ว
ค่อยๆพาน้ำไปครับ มามาตามมาตามมา อ่ะตรงนู้นแห้งแล้วนะ เดี๋ยวพอตรงนู้นแห้งปุ๊บแก๊สก็จะพองขึ้น แต่ลงมาในบ่อนี้อันตรายครับเนี่ย งานเสี่ยงภัยโดยแท้เลย มาค่อยๆพามันมา พาน้ำมาเรื่อยๆอ่า ถูกละ ให้ไปรวมกันข้างหลัง ให้น้ำไปรวมกันข้างหลัง เดินนำน้ำ นี่ พองน้ำพองไล่ตูดไปแล้วครับ นะฮะ พาไป โอเค ได้ละ ทีนี้เวลาขึ้นมันจะลื่นครับ จะขึ้นรอดในนาทีเดียว ไม่ได้ โอ้ยไม่ขึ้นขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ โอ้ย ขึ้นไม่รอด ฮึบ ขึ้นไม่ได้วะ เป็นให้น้ำมารวมกันข้างหลังนี้ครับ นี่ผมหาทางขึ้น ฮึบ ปึ๊บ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  โอเคขึ้นได้ละ อ่าก็ค่อยๆตามมา วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยพอแล้ว มาขึ้นนี่เลย โอเค เนี่ยขึ้นมุมนี้ขึ้นมุมนี้นี่ เฮ้ยนี่มุมเนี้ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยทาเดินมานี่เดินไป โอเคเรียบร้อย เอาลื่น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  ให้มันรวมกันตรงนี้ แต่เกาะตรงนี้ก็เดี๋ยวโดนแดดทำให้มันแห้งไป โอเคครับ